เร เมื่อวานที่ เราจูบเลอะ เลรู้สึกยังไงบ้าง ไปถามเขาอย่างนี้ก็ไม่ได้ มันต้องเท่กว่านี้ดิวะ
ขอโทษนะเว้ยเพื่อน เรื่องที่กูเข้าใจมึงผิดอ่ะ กูก็คิดว่ามึงไม่ชอบเลและอคติกับเขาอ่ะ กูก็คิดว่ามึงพยายามจะใส่ร้ายเขา กูแม่งตาบอดว่ะเพื่อน มีอะไรให้ดูอ่ะ
ฉันผ่านไปที่ตึกของฉัน เห็นคนนอกยังอยู่เต็มเลย ทำไมยังไม่จัดการอีก เลิกไปหลอกคนอื่นว่าแม่ยกตึก ให้เธอได้แล้ว เฮ้ย เชี่ย บอกแล้วใช่ไหมให้ย้ายของย้ายคนออกไปให้หมด เจ้าของใหม่เขาไม่โอเคนะ ที่ยังมีคนมาวุ่นวายในตึกนี้ไอ้เหี้ย นี่ตึกที่เราเช่าอยู่นี่คือไม่ใช่ของอีเลเหรอวะ คืออีเลนี่มันหลอกแดกพวกเราเหรอ กูจะจัดการเอง อีเลอีคุณหนูตอแหล มึงตามเร็ว โห บ้านอะไรวะเนี่ย โคตรเก่าเลย แต่ก็ ดูดีอยู่นะมึง
แปลกๆปะวะ
เฮ้ยมึง ดูไอ้เลดิ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ โจรมะเนี่ย
ไอ้เลมันจะเป็นไรไหมอะ
สามารถรับชม UnlimitedLoveTheSeries ได้ทาง YouTube MGI BEYOND ทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกาและรับชมเวอร์ชัน UNCUT บน onegrand.vip เวลา 22 นาฬิกาเท่านั้น